สิ่งที่เราต้องการแม่งคือเรื่องของพลังงาน วันนี้คนที่มีพลังงานคือเมสันเมาท์ แต่สิ่งที่เมสันเมาท์ทำคือ ยืนตำแหน่งเหมือนฮอยลุนยืนอะแม่งไปยืนอยู่ในจุดที่สมมติบอลเซตจากคาเซมิโร่ออกแบ็กมาวันบิซาก้ากลับไปให้ไมนู จุดที่เมสันเมาท์ยืนแม่งคือจุดที่ไปยืนหลังกองกลางเขา แล้วเพื่อนจ่ายบอลให้ไม่ได้เพราะเซนเตอร์เขาก็ยืนใกล้คุณ มิดฟิลด์เขาก็ยืนดักคุณ แล้วเพื่อนจะเอาบอลให้ยังไงในเมื่อคุณคือตัวที่จะเป็นตัวพลิกบอลน่ะ คุณเป็น playmaker วันนี้เป็นตัวสร้างจังหวะเกมรุกเปลี่ยนจากรับเป็นรุกอ่ะ คุณเป็นคนสำคัญเลยอ่ะในการขับเคลื่อนทีมไปข้างหน้า หรือจะดึงเกมกลับมาให้มันนิ่งขึ้นถอยหลัง เพราะปกตินี่คือหน้าที่ของบรูโน่ ไม่รู้นะปกติอ่ะผมจะพูดตลอดว่าต่อให้วันนี้บรูโน่แม่งเล่นไม่ดีอ่ะแต่ว่าวิธีการที่มันนำเสนอมาในสนามอ่ะเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราขาดเขาไม่ได้จริงๆ เราจำเป็นต้องใช้พลังงานจากเขา เราจำเป็นต้องใช้ชุดทักษะความสามารถความขยัน พลังงานทั้งกายและใจของเขาในการเล่นต่อ เพื่อแบกยูไนเต็ดชุดเนี้ยให้มันหลอมรวมเป็นทีมและขยับเคลื่อนไปด้วยกัน พอวันนี้ไม่มีบรูโน่หลายคนน่ะอยากให้ไม่มีมาตลอดผมเห็นคอมเมนต์มาตลอด แต่ไม่ได้มีปัญหากับคนที่เห็นต่าง บางคนอาจจะหงุดหงิดบรูโน่ที่ครองบอลได้ไม่เหนียวเลย เสียบอลง่ายเกินไป ออกบอลไม่ละเอียด โอกาสยิงกงยิงไกลก็มักจะเก็บตกได้ไม่ดีมากอันนี้ผมก็เห็นเป็นบางครั้งเหมือนกัน มันมีมันมีจริงๆแบบที่ไม่ได้เข้าข้าง แต่เกมโดยรวม เก้าสิบ นาทีอ่ะ พอไม่มีบรูโน่อ่ะ มันเป็นแบบวันนี้ ไม่ใช่ว่าผลลัพธ์ สี่ศูนย์ คือพอไม่มีบรูโน่อันนั้นไม่ใช่ แต่รูปเกมที่มันไปไหนไม่ได้เลย มันไม่มี moment ที่แบบเราได้เอาบอลขึ้นไปข้างหน้าหรือเราได้เคลื่อนด้วยการครองบอลบ้าง เราแก้สถานการณ์ทีมจากรับเป็นรุกเราขึ้นไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยมันคือ detail ที่เบอร์ แปด เราหายไปนั่นคือบรูโน่ เฟร์นันเดส ไม่ใช่ตำแหน่งไม่ใช่บทบาท แต่หมายถึงบุคคล ตอนนี้ยูไนเต็ดชุดเนี้ยขึ้นอยู่กับตัวบุคคล เพราะว่าระบบมันดำเนินไม่ได้ เนื่องจากตัวบุคคลที่มีชุดทักษะให้มันเข้ากับระบบมันไม่อยู่ พอระบบมันเคลื่อนไม่ได้ ทีนี้เอริก เทนฮากเลือกจะไม่เปลี่ยนระบบกับวิธีการ ตัวเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเลือกเปลี่ยนระบบหรือเปลี่ยนวิธีการเล่น พอตัวหายเจ็บกลับมาแล้วลงไปสวม พวกเขาก็จะต้องมาปรับตัวเล่นกับวิธีการที่ทีมปรับไปแล้วอีก ฉะนั้นเอริก เทนฮากเลยยึดเรื่องระบบหรือวิธีการที่เขาต้องการให้เล่นแบบเนี้ยเซตจากหลังไปหน้า มึงต้องเซตแบบนี้แหละ มึงต้องเล่นแบบที่เหมือนมีมาร์ติเนสเหมือนมีชออยู่ แม้จะไม่มีแต่ก็ต้องเล่น เขาถึงบอกว่าคนที่อยู่ก็ต้องทดแทนให้ได้ ประมาณนี้ มันก็เลยเป็นเหตุและผลว่าวิธีการแม่งอะไรก็ไม่รู้ดูสเปซสปะ เพราะชุดทักษะนักเตะมันไม่เอื้ออำนวยกับวิธีการที่ผู้จัดการทีมให้ลงไปเล่น เราอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยเอริก เทนฮากคุณก็ไม่ยืดหยุ่นเลยกับหน้างานที่มันเป็นแบบนี้ คุณอาจจะต้องการแบบเฮ้ยให้ทีมมันเซตระบบที่ถูกต้องเพื่อดำเนินไปต่อเพื่อพัฒนาทีม แต่กับสถานการณ์ตอนนี้เหมือนมันต้องการความยืดหยุ่นในการแก้หรือเปล่า ในการปรับให้วิธีการมันเหมาะกับชุดทักษะผู้เล่นหน่อยไหม ปกติจุดที่เมสันเมาส์ยืนอ่ะเขาเล่นตัวบนจริงแต่ถ้าเรามีบรูโน่บรูโน่จะวิ่งถอนลงมาต่ำวิ่งมาหาเอเล็กเซนวิ่งมาหาไมนูวิ่งมาหาคาเซมิโร่ที่เป็นเซนเตอร์วิ่งไปหาแบ็กซ้ายมั่งขวามั่งวิ่งไปหาปีกมั่งกองหน้ามั่งเพื่อเชื่อมบอลกับเพื่อนเป็นตัวที่เชื่อมในทุกพื้นที่เนี่ยถึงบอกว่าตอนนี้เราไม่ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจริงๆเพราะมันทดแทนกันไม่ได้เราอาจจะแบบเฮ้ยบอลแม่งเล่นสิบเอ็ดตัวนะเว้ยมึงจะมาแบบว่าคนคนเดียวขาดไปแล้วมีปัญหาไม่ได้แม่งได้จริงกับแมนยูยุคนี้ชุดนี้แม่งได้การไม่มีบุคคลหนึ่งคนที่แม่งเล่นได้แบบเนี้ยแบบบรูโน่อะมันส่งผลจริงๆเอฟเฟกต์มันคือไม่มีตัวเคลื่อนแล้วเชื่อมไม่มีตัวที่กระจายแล้วก็ใช้พลังงานวิ่งขึ้นวิ่งลงใช้ความขยันที่มันเกินหน้าที่ในบางครั้งที่เราบ่นกันอะแม่งบ่นเยอะเหลือเกินแม่งวิ่งเยอะเหลือเกินแม่งพลาดหลุดตำแหน่งไอ้ที่เราเคยบ่นๆที่แฟนบอลบ่นๆอะพอวันนี้ไม่มีทุกคนยืนปักตามตำแหน่งเลยเห็นไหมไม่หลุดเลยเมสันเมาแม่งไม่หลุดตำแหน่งเลยแม่งยืนปักโบ้แล้วก็ยืนหลังเขาหาบอลไม่เจอเลยแต่ไม่ใช่ว่าแบบหุ้ยมันเลวร้ายทำอะไรไม่ได้มันก็ทำได้เวลาที่บอลมันเคลื่อนมาสมมุติว่าน้อยครั้งอาจจะสักสามครั้งในเก้าสิบนาทีเนี่ยที่มันบอลมันเคลื่อนผ่านแดนหนึ่งไปสู่แดนสองบอลมาถึงวานบิซาก้าฝากกานาโชให้เมาส์เมาส์ก็จะเคลื่อนพาบอลไปใช้วิธีการลากพาบอลไปด้วยความเร็วความคล่องแล้วก็ออกบอลซ้ายขวาเพื่อให้เพื่อนเล่นต่อชิ่งจังหวะ หนึ่งสอง เราเห็นว่าเมาส์อ่ะพยายามจะทำแบบนั้นแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนักเตะที่แม่งหายไปนานเพราะอาการบาดเจ็บนักเตะที่แม่งแทบไม่มี game time เลยอ่ะที่แม่งแทบไม่ได้เล่นร่วมกับเพื่อนในการแข่งจริงเจอแต่กันในสนามซ้อมอ่ะแล้วสนามซ้อมทุกวันนี้แมนยูแม่งซ้อมแต่กับเด็กอ่ะคุณรวมกันตัวจริงมีอยู่แค่เนี้ยแล้วไอ้แค่เนี้ยคุณดูพาเลตลากหลบดินักเตะพาเลตหลบอีแวนเป็นกลวยหลบคาเซมิโร่เป็นกลวยหลบเอริกเซนหลบง่ายขนาดเนี้ยในสนามซ้อมคุณคิดว่ามันจะเข้มข้นขนาดนั้นหรอดีไม่ดีทุกวันนี้แม่งต้องซ้อมแบบกักกักด้วยซ้ำเพราะกลัวใครจะเจ็บอีกถูกไหมแม่ก็ยิ่งลดระดับการฝึกซ้อมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ลดระดับในที่นี้คือลดระดับความเข้มข้นในการเข้าบอลหรือการดักกันในสนามซ้อมมันไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นแน่ๆทุกวันนี้เพราะแค่ชุดผู้เล่นที่มันมีตอนเนี้ยดีที่สุดคือไอ้สิบเอ็ดตัวเนี้ยสมมติไอ้สิบเอ็ดตัวนี้แบ่งไปเป็นเล่นแบบหก หกอะไรอย่างเงี้ยมึงยังแบบเฮียเลี้ยงกันง่ายๆอ่ะเอาจริงๆกานาโชแม่งคงโคตรเทพเลยมั้งในสนามซ้อมนะแรดฟอร์ดคงโคตรเก่งอ่ะถ้ามันไม่เจ็บอ่ะในสนามซ้อมอ่ะเพราะมันดูตัวที่มันต้องประกบดิอีแวนต้องประกบมันอย่างเงี้ยคาเซมิโร่ต้องคอยประกบโอ้ลากสบายอ่ะเอาจริงๆคือตอนซ้อมมันก็เข้มข้นมากไม่ได้เพราะชุดมันนักเตะมันมีแค่เนี้ยแล้วพอต้องเปลี่ยนพอต้องลงมาเล่นแล้วเมสันเมาส์หายไปตั้งนานต่อให้จะบอกซ้อมดีแต่ซ้อมกับแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าดีของเขามันเป็นยังไงแล้วพอต้องลงมาเล่นเจอกับคู่ต่อสู้ที่เขาอาจจะซ้อมมาเข้มกว่าเราแล้วเขาซ้อมมาบนความเข้าใจของเราบางทีแม่งยังมีเดินเหม่อแม่งยังมีขยับเหม่อเหม่อหลุดตำแหน่งลอยๆอยู่เลยอะในขณะที่ยูไนเต็ดเมาส์ครองบอลได้พลิกพอลากไปจ่ายให้เพื่อนบอลย้อนหลังเมาส์พลิกได้รับบอลพอจะชิ่ง หนึ่งสอง เรียบร้อยจ่ายเผื่อจ่ายเกินจ่ายย้อนจ่ายขาดจ่ายเกินอยู่อย่างเงี้ยน้ำหนักบอลแม่งไม่ตรงใครเลยแม่งเดี๋ยวย้อนมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งมันมันจะเป็นอยู่แบบเนี้ยบ่อยมากเกมมันก็เลยสมกึกสมกักงึกงักงึกกักอยู่เงี้ยจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้จะลงก็ไม่ได้ลงมาสุดเพื่อมารับบอลเพราะว่าปกติธรรมชาติเขาไม่ใช่ตัวที่ถอนต่ำหรืออาจจะเป็นเรื่องของวิธีการที่บอกไม่ต้องลงต่ำแต่ปกติบรูโน่มันคงลงมาของมันเองอะมั้งแต่เพราะบรูโน่มันลงมาเองเนี่ยแหละมันถึงมีบอลที่มันออกได้มากกว่านี้มีตัวที่มันเคลื่อนช่วยได้มากกว่านี้